เฮ้ยสีคือโดนมากๆเลยอ่ะ โอ้ยมีเสียงด้วยครับทุกคน และนี่นะครับคือการเปิด Art Toy Starseed 001 Piece และ Starseed 002 Pen Starseed X สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube กอล์ฟพิชญะครับผมปะมือก่อนอื่นนะครับขอโทษทุกคนก่อนนะครับที่ผมหายไปนานจากการลงคลิป YouTube นะครับมีลงบ้างไม่ลงบ้างเว้นอาทิตย์บ้างเพราะว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่ผมต้อง handle นะครับแล้วก็รวมถึงไปโฟกัสกับ Art Toy มากๆเลยนะครับทุกคน Art Toy โอเคเลิกบ้านแล้ว ก็ปะเอาสมองไปทำ Art Toy ดีไซน์ Art Toy มาในช่วงหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมานะครับเพราะก็มีลง detail รายละเอียดการทำขั้นตอนหลาย ๆ อย่างเยอะมากในผลงานชิ้นนี้นะครับ
ออกแบบตั้งแต่เริ่มต้นวาดรูปส่งไปทำ 3D ออกแบบกล่องทุกอย่าง
อยากให้มันเป็นผลงานที่มีความเป็นตัวตนเรามากที่สุด ต้องไปโฟกัสตรงนั้นนิดนึง YouTube ก็อาจจะแบบลงน้อยลง แต่ก็พยายามลงบ้างไม่ให้ทุกคนลืมหน้าลืมตากันนะครับผมยังไงก็อย่าเพิ่งหายไปไหนนะครับ ติดตามในช่องกอล์ฟด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ คนที่ pre-order ไปตั้งแต่ช่วง Thailand Toy Expo 2024 และมันก็มาถึงแล้ว รอนานนิดนึงแต่รับประกันว่าของดีแน่นอนนะครับ และวันนี้เราจะมา unbox ให้ดูของจริงเลยนะครับ ทั้ง 2 กล่อง Starseed 001 Piece นะครับ และ Starseed 002 Pen และนบัดดาวพร้อมกันเสกมันขึ้นมา Summon Starseed X ขึ้นมาแล้ว นี่คือ Official ของจริงเลยครับ ที่คุณลูกค้าทุกคนนักสะสมทุกคนที่สั่งไปจะได้นะครับ กล่องพรีเมียมสุดๆเลยครับ ดูข้างดูด้านหลังครับอ้อพิมพ์ด้านพิมพ์เงาอ้อของเล่นราคานี้มีใครให้คุณได้อีกครับอ้อต้องบอกก่อนเลยว่ากล่องกับตั้งใจออกแบบมากออกแบบนานการลงรายละเอียด detail ว่าเฮ้ยอะไรเอาอะไรไม่เอาอะไรนูนอะไรพิมพ์เงา ตรงนี้เขียนอะไรดีอะไรเงี้ยกล่องแรกกับกล่องที่ 2 อยากให้มันมีความคลาสสิกมากๆคือขาวกับดำนึกถึงกอล์ฟไมค์ Fight for You ไหม นี่โลโก้ก็ออกแบบคืออยากให้มันมีความแบบอวกาศ Y2K แต่ก็ยังมีความน่ารักและความเท่ผสมอยู่นะ จริงๆ ตอนแรกจะใช้เป็นโลโก้ที่มีสีโครเมียมที่ก๊อฟทำมาขึ้นไว้ตรงนี้ พอมาวางบนกล่องมันจมเว้ยทุกคนก๊อฟก็เลยเอาเป็นสีขาวมันจะเด่นขึ้นมากล่องด้านแต่ว่าตัวละครจะเงาๆอะไรเงี้ยเท็กซ์ก็มีเล็กๆบางอันที่เงานะทุกคนโอ้ยชอบมากเลยทุกคน ขออธิบายก่อนรายละเอียดกล่องเนี่ยคือก๊อฟตั้งใจอยากให้มันมีความไซไฟแต่ก็น่ารักอยู่ เรียกว่าไซไฟบวก 3D art แล้วกัน มีความแบบอิเล็กทรอนิกส์ gadget นิดนึงอะไรเงี้ย แล้วสีทุกอย่างให้มันเป็นพาสเทลนุ่มนวลอะไรเงี้ย ส่วนสีดำก็มีความเท่ไปเลย เพราะว่ามันมีความ punk rock อยู่นะ เป็นตัว pain ที่เป็นความเจ็บปวด เป็นรอยแผลอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า unleash your inner pain นะทุกคนก็อยากให้คนได้รับของเล่นมีความรู้สึกเหมือนว่าได้สไลด์ของเล่นออกมาแบบ Apple Product มันจะมีลมฟีบๆอยู่ข้างๆ เวลารูดมันจะฟีบข้างใต้เนี้ยมันจะมี Easter egg อยู่ คือก๊อฟจะเขียน pull here to unleash your inner pain และไอตัวคำว่า pain อ่ะก๊อฟ cross ค่าคำว่า peace ทิ้งจากกล่อง Starseed 01 มันจะเขียนว่า unleash your inner peace แต่ cross ค่าเป็นเขียน peace อีกทีหนึ่งเป็นลายมือแบบซนๆ เด็กๆหน่อย เรียกว่าเป็น Starseed มาเขียนเอง คือเหมือนแบบว่าอยากให้แต่ละกล่องอ่ะมันลิงก์กันอ่ะ พอกล่องที่เป็นสีที่ 3 ที่มันจะเป็นสี อย่าไม่บอกไม่บอกมี43ด้วย แล้วก็ทำให้เป็นดึงจากข้างล่างเพราะว่ามันได้ feel กว่าพอเปิดมาแล้วมันเห็นของ อะไรอย่างเงี้ยมีที่ดึงด้วยอันนี้ก็เลือกสีเองนะ บอกเขาว่าให้มัน match กับหน้าอกแดงๆของตาสีสีดำแล้วก็สีส้มอันนี้ไม่ได้ match อะไรเลย แต่ว่าถ้าทุกคนสังเกตดีๆ อะไรที่เป็นอวกาศจะมีสีเทาขาวหยอดสีสนุกเข้าไปคือสีส้ม เหมือนเวลาเรานึกถึง NASA มันก็จะเป็นภาพจำทำให้เรานึกถึงอะไรที่เป็นอวกาศก็เลยเลือกสีส้ม แล้วอีกวิธีคิดหนึ่งก็คือว่าสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายที่อยากรีวิวเขาก็จะได้ถ่ายอย่างนี้ไง เปิดอย่างนี้ โอ้ ขึ้นมาเห็นพอดี กล่องด้านบนก็จะมี code name อยู่ของแต่ละตัวด้วย 002 Pain อันนี้ก็จะเป็น code name 001 Piece นะครับ และฝั่งหนึ่งของกล่องจะเป็นเห็นตัวละครเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น wireframe art นะ อยากให้มันมีความดิบๆนิดนึงอะไรเงี้ย ข้างหลังมันก็จะมีรหัส QR code อันนี้คือก๊อปเรียงมันคนวางเรียงหมดทุกอย่างเลยนะ อันเนี้ยเป็น lucky ass number ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนมีทั้งหมด 60 ตัวนะ คุณได้ตัวเลขที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ แล้วก็มี QR code ให้คุณสแกนได้ เพื่อเข้าไปใน IG ของ Starseed นะ แล้วก็ข้างล่างจะมีเขียน warning ด้วย I'm not a toy I'm a pain in the ass ฉันไม่ใช่ของเล่นนะ ฉันเป็นเจ้าตัวแสบตูดหมึก โอเค แล้วก็ GPCY Studio ขอฝากไว้ด้วยนะครับ IG ก็ขึ้นตรงนี้นะครับ ก็เป็นสตูดิโอออกแบบ Creative นะครับ ฝากไปติดตามหน่อยนะครับ ทุกคนตั้งใจทำมาก ๆ เลย ใครอยากมาร่วมทำของเล่นนะก๊อฟก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Holy and Me นะครับ ที่เป็น Distributor เป็นคนจัดจำหน่ายให้ก๊อฟด้วย แล้วก็มีสติกเกอร์นี้วับๆเห็นปะโชว์ว่าของจริงนะจ๊ะ แล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นด้วยที่ก๊อฟใส่ไว้อันโนอันโนสุโกยคิเรอิคาวาอิอิเตอิคุว้าว Art Toy เนี่ยมันมีแค่ Limited นะ มันถึงเรียกว่าเป็น Art Toy เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละสีก็จะผลิตมาแค่จำนวนจำกัด หมดแล้วก็คือหมดเลย ใครพลาดก็คือต้องรอตัวต่อไปสีต่อไปนะครับ รอติดตามนั่นคือเสน่ห์ของ Art Toy นะ และนี่นะครับคือการเปิด Art Toy Star Seed 3 2 1ปั๊บปั๊บปั๊บ ว้าวกล่องคือคุณภาพดีมาก ตื่นเต้นมากเลย ว้าวทุกคนพลาสติกหุ้มมาอย่างดีนะครับ กันสีถลอก ว้าว อย่างดีอย่างเดือด สีมันพาสเทลเหมือนกับตัวการ์ตูนที่กอบวาดเลยเดี๋ยวกอบขึ้นให้ดูนะ เฮ้ยสีคือโดนมาก ๆ เลยอ่ะ เรา compare กับตัว sample ที่เขาส่งมาให้ตัวนี้สีคือดีกว่าเยอะมาก สี sample คือหมองไปเลยอ่ะ นี่คือสี sample นี่คือสีจริงที่ทุกคนจะได้รับ sample คือมีความหมองๆนิดนึงอะนะ อยากบอกทุกคนว่าขั้นตอนในการทำ step มันเยอะมาก มันมีตั้งแต่แบบทำ 3D sample ขึ้นมาใช่ปะคืออันเนี้ยมันก็จะไม่มีความนูนตา มันจะไม่มีเบ้า ไม่เห็นมิติของตา มันจะเป็นวัสดุ 3D print แต่อันเนี้ย sample ที่ 2 คือเรียกว่าเป็น soft vinyl และเป็นวัสดุจริงแต่ว่าแก้สีไปอีกรอบหนึ่งถ้าจะเห็นได้ชัดหูคือมันเป็นฟ้าที่แบบดูไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แต่พอก็ทำตัวของจริงมาแล้วหูสีที่ก๊อฟอยากได้คือฟ้านี้ฟ้าอ่อนๆแบบพาสเทลพาสเทลมันก็เลยออกมาเป็นตัวนี้นะคือก๊อฟรู้สึกว่ามันแบบคุ้มค่ามากเลยนะที่ก๊อฟเข้าไป TCDC ห้องสมุดอะอยู่ประมาณ 3-4 วันแวะเข้าไปเพื่อไปดูตัว Pantone Universal ที่ต้องใช้
พอกลับบ้านมาก็ยังมาเลือกสีต่อนะแบบช่วงแบบเดือนนั้นคือหมกมุ่นกับการเลือกสี Pantone ของ Starseed มากๆเลยอะเพราะว่าสีบน Pantone กับสีจริงอะมันคนละ material ใช่ไหมเราก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันจะออกมาเป๊ะไหมตามที่เราเลือกแต่รู้สึกว่าคุ้มมากๆนะกับเวลาที่เราทุ่มเทไปกับตรงการเลือกสีเนี่ยตอนตัวจริงมันผลิตออกมาแล้วสีมันค่อนข้างตรงใจตามที่เราต้องการมากๆเลยอะ
น้อง Starseed น่ารักไหม นี่นะครับ Art toy ชิ้นแรกของก๊อฟทุกคน คือก๊อฟชอบมากเลยความละมุนของสีพาสเทลตรงสายฟ้าข้างบนที่หัว แล้วก็มาตรงตา แล้วก็มาตรงไฟตรงหน้าอกเนี้ยแก้มก็จะมี brush นิดนึง ตรงตาก็จะมี airbrush นิดนึง แล้วก็ในตัว sample มันไม่มีไอตัวข้างในท้องอะก็ brush ช่วงขา เข่าศอกแขน ช่วงหัวให้มันมีเหมือน painting brush แบบ lively หน่อยไม่ใช่แค่สีเนื้อแบบ plain ๆนะให้เหมือนแบบข้างในมันมีชีวิตจริง ๆ แล้วก็ตัวท่อข้างในก็เป็นสีเงินนะ ตอนแรกมาเป็นสีเทาเลย แล้วก็สิ่งที่ยากที่สุดของตัวนี้ถ้าจะให้ก๊อฟพูดเลยนะ คือท้อง เพราะว่าตัวท้องเนี่ยมันมีความขุ่นๆใช่ป่ะ ตัวอย่างตัวแรกที่เขาทำมาก็ขุ่น แต่ก๊อฟอะไล่สีมาขึ้นมาจากท้องสีฟ้าๆให้มันดูเหมือนน้ำแต่ว่าสุดท้ายแล้วก๊อฟก็ไม่เอาดีกว่าเพราะว่ายิ่งไล่สีขึ้นมา มันมีความเสี่ยงที่จะทำให้ท้องยิ่งขุ่นมากขึ้น เพราะก๊อฟอยากให้คนเห็นอะไรที่มันอยู่ข้างในท้อง ให้ความรู้สึกแบบเฮ้ยเราอุตส่าห์ดีไซน์คนในท้องมาอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วย material ที่มันเป็น soft vinyl มันก็จะมีความขุ่นมันไม่เหมือนพลาสติก ถ้าเป็นพลาสติกก็จะใสกว่านี้ แต่อย่างที่บอกว่าพลาสติกมันแพงมากเลยทุกคน ถ้าก๊อฟทำเป็นพลาสติกก็คือก๊อฟขายราคานี้ให้ทุกคนไม่ได้ <laughs> อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเออเข้าถึงได้แล้วก็สามารถจับจองได้ใน Art toy ชิ้นแรกของก๊อฟจะบอกทุกคนนะครับสำหรับคนที่ออเดอร์ไปเนี่ยครั้งแรกที่ขยับอ่ะอย่าตกใจนะว่ามันขยับหัวไม่ได้ มันจะหนืดหน่อยเพราะมันมาจากโรงงาน เราจะต้องหักหัวมันขยับนิดนึง เนี่ยนะได้ละเมื่อกี้รู้สึกเหมือนหักคอน้องเหมือนคอตัวเองหักไงไม่รู้แบบ มันก็ขยับได้ละเนี่ย ขยับแขนก็ได้ครั้งแรกมันจะหนืดหน่อย หางก็มีความสีฟ้าแบบละมุนมากเลยนะก้นก็มีความแบบนวลมากเลย <laughs> ตัวนี้ดีไซน์ก่อน Art Toy Golf ไมเองนะ แล้วคิดดูดิ ได้ส่งมอบให้กับคนที่ pre-order ตอนเนี้ยคือ process มันยาวมากการทำ Art Toy แต่เขาก็สู้นะก๊อฟเริ่มจากความที่ก๊อฟอยากทำก็สนุกกับมัน แต่ก๊อฟยังมีpart อื่นไงที่เป็น entertainment เพื่อมา support การทำอันเนี้ยยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ถ้ามีออก product อะไร จะเอาเงินมาต่อยอดทำ Art Toy มีโลโก้ Starseed GPCY Studio ด้วยใต้เท้า ดูของจริงแล้วมันคือแบบมีความละมุนมากครับชอบมากเลยครับเสียดายมากเลยนะ ที่ทำสีขาวผลิตแค่ 60 ตัว ต้องมีแฟนๆ ที่ดูอยู่อยากได้สีขาวด้วยแน่ๆเลย แต่คราวนี้ก็ไม่สามารถผลิตเพิ่มได้แล้ว เพราะไม่งั้นมันเดี๋ยวความขลังของความเป็น Art Toy มันจะหายนะ ก่อนจะไป unbox สีดำนะครับ เรา Starseed จะมีบูธที่ Wonder Fest ที่พารากอนวันที่ 3 กับ 4 สิงหานะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามเจอกันได้ที่นั่นนะครับ แล้วเราก็จะมีงานที่ The Mall งามวงวานวันที่ 1 ถึงวันที่ 11 เราจะมี mini exhibition ของเราด้วยนะครับผมอย่าลืมไปดูกันนะครับ มีartist มากมายเลยครับ ในวันนั้นเราจะออกสีใหม่ด้วยนะจ๊ะ ตื่นเต้นไหมล่ะ โอเคมา เรามา unbox เจ้า Pain in the Oz กันดีกว่านะครับ โอ้ ขออธิบายกล่องก่อนนะ ตรงหัวข้างบนเนี้ย Soul Detection Helmet ก็คือว่ามันเป็นหมวกกันน็อกของ Starseed ที่ไว้เหมือนกับว่า detect อะมองหาจิตวิญญาณ Soul ต่างๆ ที่อยู่ใน Universe นี้นะครับ รวมถึงโลกเราด้วย เพื่อส่งจิตวิญญาณนั้นเข้ามาในท้องของ Starseed นะครับ ที่ก๊อฟเคยเล่าไปในคลิปนี้นะฮะ คลิปพี่เป๊กเป็นบรรทัดอะชัดสุดตอนช่วงที่ก๊อฟเล่าเรื่อง Starseed อะแล้วทุกคนจะเข้าใจว่าคืออะไรไปดูได้ นี่ตรงนี้เขียนว่า Bubble Block Bad Babble เหมือนคำแบบตัว B หมดเลยฮะ Bubble ก็คือหูที่มันเป็นฟอง Bubble เนี่ย Block ก็คือใช้ block Bad Babble นะครับ คือพวกปากเสียงปากนกปากกา อะไรก็ตามที่ทำให้เราเสียความมั่นใจในตัวเองอะ Bubble หูวันนี้มันก็จะบล็อกสิ่งพวกนี้ออกไปนะทำให้เรามี confidence ในการปลดปล่อยความรู้สึกของตัวเอง ปลดปล่อย soul ออกมาผ่านสีสันของ Starseed Freckle of Truth ก็คือกระแห่งความจริงนะครับผม Big Arm from Universe <laughs> ก็คือมือที่แบบใหญ่เนี่ยถูกสร้างมาจากจักรวาลนี้นะครับ Four Little Alien Toes นะฮะก็จะเป็นนิ้วเท้าใหญ่ๆ จุกจิกจุกจิกของเอเลี่ยนคิ้วๆน่ารักแบบเบียบแล้วมีเสียงปี๊บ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 มีปะ โอ้ยมีเสียงด้วยครับทุกคนหลอกหลอกหลอกกันนะเมื่อกี้ sound effect นะครับ คนตัดอะไรเนี่ย นี่เนี่ยเรามาเปิดกันนะครับ motion graphic มา Pain นี่คือ pain นะครับ Starseed X 002 นะครับ ความเจ็บปวด จงปลดปล่อยมันออกมาผ่านฉัน อุ้ยทุกคนสีสวยมากเลย ว้าว 1 2 3สุดยอดทุกคนสวยมากเลย คนที่ได้ไปบนกล่องอาจจะมีตัวเลขที่ก๊อฟเซ็นไว้เมื่อวันก่อนที่ก๊อฟไปเซ็นที่ร้านมาฮะเขียนตัวเลขบนกล่องทุกกล่องด้วยตัวเองเลยครบหมดเลยนะครับ แล้วก็มีแอบแจกลายเซ็นไปด้วยสีละ 3 คนนะฮะ ใครได้ก็ไม่รู้นะครับ ลองดูแล้วกันว่าใครได้ลายเซ็นไปนะครับ เป็นแบบเซอร์ไพรส์เบาๆ ทุกคนเนี่ยสีดำโอเคมากเลยนะก๊อฟชอบนะ คนที่ชอบอะไรที่สีดำเวลาแบบมีบ้านแต่งบ้านแต่งรถสีดำก็ว่าเหมาะมากเลยกับการเอาตัวนี้ไปตั้งโชว์ ขายของขายของ มันมีความร็อกอะแต่ก็ชอบจมูกเขามากเลยมีความเงามากเลยอะสีดำมันจะมีcontrast ที่สูงใช่ป่ะ แล้วเวลามันโดนแสงมันโดนเงา มันจะเห็นชัดเจนว่าโอ้ตามันแบบนูนขึ้นมา ถ้าสังเกตดีๆนะจะเห็นว่า human ข้างในอะหันหน้าไม่เท่ากันด้วยนะ คนหนึงหัน 45 คนหนึงหันตรงมองแบบคนดูเลยอะไรเงี้ยก็ว่ามันก็ดูแบบมีความ unique อะเนาะเพราะว่านั่นมันคือเสน่ห์ของ art toy เว้ยที่แตกต่างจากตัวแรกๆเลยนะ ก็น่าจะเป็นสีของดาวในตาก็ทำให้มัน vibrance ขึ้นให้มันมีสดใสขึ้น แล้วก็ขยายดาวขึ้นมาหน่อย มันจะได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นตาของเจ้าตัวสีดำมันเนี้ยชอบมากเลยอ่ะเพราะมันอยู่คู่กันแล้วมันคือรู้สึกเหมือน black and white ถ้ามาเทียบกับตัวเก่าตัว sample ตัวที่2ก็ไล่สีตรงท้องแล้วมันไม่ work มาก มันกลายเป็นฟุ้งไปเลยอ่ะมองไม่เห็นตัวข้างในมนุษย์ที่ตรูออกแบบมานี่ไม่เห็นเลยก็เลยบอกงั้นตัดสี gradient ออกไปนะ แต่อื่นๆเนี่ยค่อนข้างมีความใกล้เคียงกัน รู้สึกว่าสีผิวที่ก๊อปปรับตัวของจริงจะสว่างขึ้นหน่อย ไปดูของจริงได้ที่ Holy and Me นะครับ คนเร็วๆนี้นะครับก๊อฟจะมีเซอร์ไพรส์อันยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าก๊อฟมีโอกาสได้collab กับศิลปิน art toy ต่างประเทศด้วยนะครับ จะได้ดูภายในปีนี้นะครับทุกคนตื่นเต้นมากเลย ศิลปิน art toy คนนี้ hint ให้ hint ให้เป็นแนวแบบหยุยๆหน่อยอะสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดหน่อยแค่นี้แหละ hint แค่นี้ <laughs> กลับมาที่ตัวนี้นะก็ยังเล่นความเป็นสีส้มอยู่นะ ส้มอมแดงๆ มีหางที่เป็นสีส้ม ส้มอมแดงอะก็รู้สึกว่าดำแดงมันก็เท่ แต่ว่าพอมาอยู่บนตัวนี้ให้มันออกกลิ่นส้มๆหน่อยมันดูแบบสนุกกว่าอะไรเงี้ยน่าจะเป็น combination ที่แปลกใหม่ดีดำส้ม ส่วนหูก็ไล่สีนะไล่สีเทา มันสวยมากเลยนะเวลามันมีbackground ที่แบบเป็นสีอยู่มันก็จะกินสีอื่นๆเข้าไปในเนื้อของหูมันเห็นนะสวยมากเลยอะชอบมาก ข้างๆก็มีรองเท้า มีความแบบ robot เอเลี่ยน android นิดๆอะไรเงี้ยสีดำก็ขยับได้ จะฝืดหน่อยๆ แต่ว่าก็ขยับได้ ไม่หักนะทุกคน เสียงนี้ไม่ต้องตกใจ มันจะมีความเหนียวเหนียวเหมือนยาง เพราะอันนี้แหละคือ soft vinyl นะ สีขาวมีความพาสเทลมากขนาดขนตาก็ยังให้เป็นสีน้ำตาลอ่อนเลยจะไม่ดำไปเลยนะ แบบนี้ก็คือดำไปเลย อันนี้ตัวสำหรับก๊อฟถือว่าตัวใหญ่ 26 เซนเดี๋ยวก๊อฟอยากจะออกตัวเล็กๆด้วย ทุกคนสนใจไหมให้เลือกระหว่าง 8 เซน 12 เซน 14 เซนควรออกเวอร์ชันไหนดี ลองคอมเมนต์บอกมานะครับก๊อฟก็อยากทำตัวเล็กเหมือนกัน ฝาก Peace กับ Pain ไว้ในใจทุกคนนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม Starseed X ที่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตาม GP CY Studio IG ด้วยนะครับ ก็จะมีบอกข่าวสารอัปเดตอะไรได้ที่ไหน ยังไง สีใหม่มาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ มี merchandise อะไรบ้างนะครับ อยากให้มี merchandise อะไรก็เขียนมานะฮะ หรือทำ slipper ดีไหมเนาะกิ๊บล็อกมือถือ เสื้อยืด hood หรืออะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าชอบแบบไหนอยากให้ทำอะไรก็บอกมาได้นะจ๊ะ โอเคครับ ยังไงก็ก๊อฟตั้งใจทำ Starseed X นี้มากๆเลยครับ เป็นความใฝ่ฝันก๊อฟว่าคือได้มี Art toy ของตัวเองก็ฝากน้องๆไว้ในใจทุกคนด้วยนะครับ ใครที่ชอบไซไฟชอบอะไรแบบ cute ๆ weird ๆอย่างเงี้ยก็สามารถติดตามได้ตามเก็บกันได้นะครับ ตั้งใจทำมากๆเลย หายไปหลายเดือนหมกมุ่นกับ Art toy มากๆเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ กราบ โอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน bye